สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือตัวเอง เมื่อเด็กๆติดอยู่ในรถตู้นะคะ เมื่อเด็กๆติดอยู่ในรถตู้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราต้องมีสติก่อนนะคะ แล้วเราจะทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้เราไปบีบแตรเพื่อขอความช่วยเหลือ สอง ให้เรากดปลดล็อกเพื่อเปิดประตูนะคะ สาม ให้เรากดปลดล็อกกระจกเพื่อยื่นมือหรือร้องเรียกคนข้างนอกค่ะ สี่ ให้เราทุบกระจกนะคะ ทุบกระจก ทุบให้มันดังๆเลยค่ะ เผื่อคนข้างนอกจะได้ยินเรา ซึ่งทั้งหมดที่ว่าเด็กๆจะทำก็ต่อเมื่อเกิดเหตุจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะ
การปฏิบัติตนขณะที่เด็กๆนั่งอยู่ในรถตู้นะคะ เด็กๆจะต้องนั่งที่ไม่เดินไปเดินมา หรือข้ามไปข้ามมา ยื่นมือออกนอกหน้าต่างรถ ไม่โผล่หน้าออกนอกหน้าต่างรถ เพราะเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เด็กๆจะต้องนั่งที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ